บุตรชายทั้งสี่แห่งตระกูลวิวัชรวงศ์ที่ทุกคนยังคงคิดถึง จากเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ขึ้นสู่สามัญชน
งามจิตงามใจ งามวรกายงามกัลยา
หลายคนคงจะจดจำภาพของพระราชโอรสทั้งสี่พระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เป็นอย่างดี ซึ่งปัจจุบันท่านชายทั้งสี่ทรงพำนับอยู่ณประเทศสหรัฐอเมริกา และต้องดำรงชีพอย่างปุถุชน แต่พวกท่านทั้งสี่ก็เรียนจบสูงมีการศึกษาที่ดีมีหน้าที่การงานทำกันทุกคน
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไป
เริ่มกันที่ท่านชายคนโต ท่านอ้วนจุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจุฑาวัฒน์มหิดล ทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาการบินและการบำรุงรักษามหาวิทยาลัยไมอามีรัฐฟลอริดา และปริญญาโทสาขาวิทยาศาสตร์การบินรัฐคอนเนติคัต ปัจจุบันท่านอ้วนเสกสมรสกับภริยาชาวอเมริกานามว่าริยากอฟโดยท่านอ้วนไม่ค่อยจะปรากฏตัวผ่านสื่อสังคมสักเท่าไหร่แตกต่างจากท่านอ้นวัชราเรศวิวัชรวงศ์น้องชายคนที่สองของบ้าน มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าวัชราเรศมหิดล ท่านอ้นดูจะเป็นคนเดียวในพี่น้องที่โดดเด่นที่สุดในแวดวงสื่อ แถมล่าสุดท่านอ้นก็ยังได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกหลังจากบ้านเกิดเมืองนอนไปนาน
จากประเทศนี้มานาน 27 กว่าปี ก็ เหมือนเป็นฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมา
ซึ่งท่านอ้นก็ได้เปิดใจถึงชีวิตในต่างแดนของท่านและพี่น้อง ว่าเคยผ่านความลำบากมาก่อน นั่นทำให้ท่านได้เข้าใจถึงชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำเป็นอย่างดี
อเมริกา 22 ปีที่แล้วมีแต่คุณแม่ มีแต่น้องๆ มีแต่พี่ชาย ไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือ มาในฐานะผู้ลี้ภัย refugee ไม่มีที่จะอยู่ เป็นเวลาที่ลำบากมาก ตอนสมัยอยู่เมืองไทยเนี่ย โตขึ้นมาในวังเนี่ย ผมไม่เคยนึกเลยว่ามหาดเล็กคนที่มาวันนี้เนี่ยเขาเหนื่อยไหม ที่บ้านเขาต้องดูแลลูกหรือเปล่า แต่ตอนมาอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตเหมือนสามัญชนเนี่ยทำให้นึกขึ้นได้ว่าต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเรา
ปัจจุบันท่านอ้นเรียนจบปริญญาโทด้านนิติศาสตร์ แม้ชีวิตจะประสบความสำเร็จด้วยความเพียรพยายามของตนเอง แต่ท่านก็ระลึกถึงคำสอนของเสด็จพ่ออยู่เสมอ
สิ่งที่ผมไม่มีทางลืมเลยทูลกระหม่อมพ่อเคยสั่งสอนผมกับพี่น้องๆทุกคนว่าเนี่ยเราต้องรักพี่เราต้องรักน้อง ถ้าเผื่อเราไม่รักพี่รักน้องเนี่ยจะมีใครมารักเรา
ต่อมาเป็นท่านชายอองหรือนายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจักรีวัฒน์มหิดล ท่านอ๋องเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกสื่อให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่อยๆ มักจะให้ความรู้ด้านการแพทย์ผ่านทาง YouTube Channel ของท่าน และยังคอยตอบคำถามสุขภาพจากแฟนคลับชาวไทยอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ท่านอ๋องก็ได้มีอาการป่วยเป็นเนื้องอกในสมองแต่ได้รับการผ่าตัดไปแล้วจึงส่งผลกระทบต่อการขยับใบหน้า ท่านอ๋องใจสู้มากๆทุ่มเททำงานหนักคอยเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นเสมอ ล่าสุดหลังจากที่ท่านอ้นเดินทางมาเยือนเมืองไทย ท่านหน่องก็ได้โพสต์ความในใจระบุว่าใช่ครับตามที่ผมบอกว่าพวกเรารอคำสั่งให้กลับและยังไม่มีคำสั่ง เราทำตามคำสั่งมาโดยตลอด 27 ปีแล้วก็ยังไม่ได้ยิน มันเป็นความกล้าหาญของท่านพี่อ้นครับ ท่านอยากที่จะลองเข้าไปและพวกกับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ทุกท่านให้ความรักความอบอุ่นต่อท่านพี่อ้น ขอเน้นย้ำว่าพวกเราทุกคนมีความรักและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันและทูลกระหม่อมพ่อ พวกเราไม่เคยทำอะไรผิดทั้งชีวิตเชื่อฟังทูลกระหม่อมพ่อมาโดยตลอด การมาในครั้งนี้แค่อยากจะมากราบพระบาทด้วยความรัก และได้แสดงถึงความจงรักภักดี พวกเราไม่อยากที่จะเข้ามาก้าวก่ายในสถาบัน เราอยากจะมีความเป็นคนที่เดินได้ทุกที่ และทุกคนที่เป็นคนไทยสามารถที่จะพูดคุยกับพวกเราได้ตามปกติแบบคนทั่วไป เพราะพวกเราทุกคนไม่ใช่ผู้ร้าย ปิดท้ายกันด้วยท่านอิน ดร.วัชรี วิวัชรวงศ์ มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าวัชรีมหิดล ท่านอินเป็นที่พูดถึงอย่างมาก เพราะมีพระพักตร์ที่ละม้ายคล้ายกับในหลวงรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 โดดเด่นเป็นสง่าสุดๆ โดยท่านอินเป็นคนหนึ่งที่เรียนเก่งมาก แม้จะอยู่ไกลบ้านแต่ท่านก็ได้อุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ทูลกระหม่อมปู เรียกได้ว่าท่านชายทั้งสี่เปรียบดังเพชรเม็ดงามที่เติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งและมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดพวกท่านก็งดงามและเปล่งประกายเสมอค่ะ